สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาพูดเรื่องผมกับน้องลำไย,ยและก็น้องผู้ชายนะครับน้องผู้ชายเนี่ยผมขอไม่เรียกชื่อนะครับผมขอเรียกว่าน้องผู้ชายนะครับปัญหานะครับของผมกับน้องลำไยนะครับที่เป็นประเด็นอยู่ตอนนี้นะครับไม่ได้เป็นเพราะว่ามีมือที่สามเข้ามานะครับ pedo. มันเป็นปัญหาเริ่มต้นจากผมกับน้องลำไย,ยก่อนนะครับหลักๆก็มาจากผมครับเริ่มต้น ผมเป็นคนที่ไม่มีความมั่นใจในการเข้าสังคมไม่ชอบการปราฏ้สังสรรค์ไม่ชอบงานจัดลงจัดเลี้ยงเวลาน้องใหญ่จัดกิจกรรมสําคัญในวันสําคัญหรือว่าวันหยุดอะไรของเขาผมจะไม่ค่อยไปเข้าไปร่วมด้วยซึ่งน้องใหญ่ก็จะน้อยใจผมเรื่องนี้มาตลอดแล้วก็พยายามให้ผมปรับครับแต่ผมเลือกที่จะไม่ปรับเพราะผมมองว่าผมไม่ได้ผิดอะไรนะเวลานั้นนะครับแล้วก็มันมามีประเด็นหลักๆเลยตอนที่ผมซื้อตัวสนุกอันนี้ปัญหาก่อนหน้านั้นก็สะสมมาแล้วนะครับ แล้วผมซื้อโต๊ะสนุกเข้ามาในบ้านครับแล้วช่วงซื้อโต๊ะสนุกใหม่ๆผมฝึกสนุกจริงจังมากๆผมอยากเล่นสนุกเก่งก็เลยฝึกแบบจริงจังเลยครับน้องใยมาถึงบ้านตีสีใช่ไหมครับผมยังเล่นสนุกไม่เสร็จน้องใยมาถึงบ้าน8ปดโมงเช้าผมก็ยังเล่นสนุกไม่เสร็จครับจนน้องใยก็เดิมถามว่าพี่ทําไมพี่ไม่ค่อยเล่นสนุกตอนที่หนูออกไปงานเวลาหนูกลับมาถึงบ้านน่ะพี่หยุดเล่นได้ไหมผมก็เฉยก็เล <ๆ S 1> ่นเรื่อยๆมาแบบนั้นอยู่ตลอดครับแล้วทีนี้น้องใยก็มาพูดอีกผ่านไปสักระยะหนึ่งผมก็ยังเล่นอยู่เมมนดิั น้องใหญ่ก็พี่รู้ไหมว่าข้อเสียของพี่อ่ะเวลาพี่ทําอะไรอะนะพี่จะหมกมุ่นแล้วพี่ก็จะจดจ่ออยู่กับสิ่งนั้นสิ่งเดียวเลยจนพี่ลืมไปเลยว่ารอบข้างพี่ยังมีสิ่งอื่นยังมีคนอื่นอยู่อีกมากมาย คุณผู้ชมคะเรียกได้ว่าเรื่องราวกรณีการเลิกรากันของคู่ลำไย,ยหายทองคำนะคะและแฟนหนุ่มอย่างปุ้ยวงแอลกอฮอล์คุณผู้ชมที่เกิดขึ้นเมื่อไม่นานมานี้ณเวลานี้ต้องบอกเลยนะคะว่ายังคงเป็นที่พูดถึงอยู่บนโลกโซเชียลเนี่ยไม่น้อยคุณผู้ชมและและดูเหมือนว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นนี้ท่าทีจะไม่จบลงง่ายๆนะคะเพราะก็มีหลายฝ่ายนะคะต่างออกมาพูดในมุมมองของตัวเองคุณผู้ชมกระทั่งต่อมานี่เลยทางด้านของ ปุ้ยแอลกอฮอล์นะคะก็ได้มีการออกมาโพสคลิปคุณผู้ชมตามที่เราได้นําเสนอไปเมื่อสักครู่นะคะโดยปุ้ยเนี่ยก็ได้มีการย้ําชัดนะคะว่าปัญหาของตนกับลำไย,ยไม่ได้เป็นเพราะมือที่3ปัญหาเนี่ยก็เริ่มต้นนะคะเป็นเรื่องของตนกับลำไย,ยเนี่ยปัญหาหลากัหลกๆนะคะเกิดจากตัวของปุ้ยเองคุณผู้ชมปัญหานหนักๆปุ้ยก็บอกนะคะว่าเริ่มต้นจากที่ตัวเองนะคะอยากเล่นสนุกให้เก่งจึงเริ่มฝึกสนุกที่บ้านอย่างหนักลำไย,ยก็มีการตั้ง คำถามนะคะว่าทำไมตอนที่กลับถึงบ้านเนี่ยถึงไม่หยุดเล่นสนุกตนก็เฉยนะคะและยังเล่นเรื่อยมาคุณผู้ชมแม้ลำไยจะทักท้วงนะคะเรื่องพฤติกรรมการจดจ่อกับสิ่งที่ทำอยู่นั้นแต่ทางด้านของปุยเนี่ยกลับมองนะคะว่ามันไม่ใช่สิ่งที่ผิดเพราะว่าเล่นอยู่ที่บ้านนะคะก็ไม่ได้แก้ไขปรับปรุงตามที่อีกฝ่ายร้องขอคุณผู้ชมและย้ำอีกครั้งนะคะว่าทางด้านของปุยเนี่ยก็ได้มีการยืนยันนะคะว่าที่ทั้งสองคนจบความสัมพันธ์กันใน ครั้งนี้ไม่ได้เป็นเพราะมือที่3คุณผู้ชมยังไงเดี๋ยวเราไปฟังเสียงเต็มๆนะคะของหนุ่มปุ้ยวงแอลโกอฮอล์กันคะ่ะสวัสดีครับวันนี้ผมจะมาพูดเรื่องผมกับน้องลำไยและก็น้องผู้ชายนะครับน้องผู้ชายเนี่ยผมขอไม่เรียกชื่อนะครับผมขอเรียกว่าน้องผู้ชายนะครับปัญหานะครับของผมกับน้องลำไยนะครับที่เป็นประเด็นอยู่ตอนนี้นะครับไม่ได้เป็นเพราะว่ามีมือที่3เข้ามา มันเป็นปัญหาเริ่มต้นจากผมกับน้องรำใหญ่ก่อนนะครับหลักๆก,ก็มาจากผมครับเริ่มต้นผมเป็นคนที่ไม่มีความมั่นใจในการเข้าสังคมไม่ชอบการปาร์ที่สังสรรค์ไม่ชอบงานจัดลงจัดเลี้ยงเวลาน้องใหญ่จัดกิจกรรมสําคัญในวันสําคัญหรือว่าวันหยุดอะไรของเขาผมจะไม่ค่อยไปเข้าไปร่วมด้วยซึ่งน้องใหญ่ก็จะน้อยใจผมเรื่องนี้มาตลอดแล้วก็พยายามให้ผมปรับครับแต่ผมเลือกที่จะไม่ปรับเพราะผมมองว่าผมไม่ได้ผิดอะไรนะเวลานั้นนะครับแล้วก็มันมามีประเด็นหลักๆ เลยตอนที่ผมซื้อโต๊ะสนุกอันนี้ปัญหาก่อนหน้านั้นก็สะสมมาแล้วนะครับแล้วผมซื้อโต๊ะสนุกเข้ามาในบ้านครับและช่วงซื้อโต๊ะสนุกใหม่ๆผมฝึกสนุกจริงจังมากๆผมอยากเล่นสนุกเก่ง เลยฝึกแบบจริงจังเลยครับน้องใหญ่มาถึงบ้านตีสีใช่ไหมครับผมยังเล่นสนุกไม่เสร็จน้องใหญ่มาถึงบ้าน8ปดโมงเช้าผมก็ยังเล่นสนุกไม่เสร็จครับจนน้องใหญ่ก็เดิมถามว่าพี่ทําไมพี่ไม่ค่อยเล่นสนุกตอนที่หนูออกไปงานเวลาหนูกลับมาถึงบ้านน่ะพี่หยุดเล่นได้ไหมผมก็เฉยก็เล่นเรื่อยๆมาแบบนั้นอยู่ตลอดครับแต่ทีนี้น้องใหญ่ก็มาพูดอีกผ่านไปสักระยะหนึ่งผมก็ยังเล่นอยู่เหมือนเดิมครับน้องใหญ่ก็พี่รู้ไหมว่าข้อเสียของพี่เวลาพี่ทําอะไรอะนะพี่จะหมกมุ่นแล้วพี่ก็จะจดจ่ออยู่กับสิ่งนั้นสิ่งเเดียวยวล จนพี่อย่าลืมไปเลยว่ารอบข้างพี่ยังมีสิ่งอื่นยังมีคนอื่นอยู่อีกมากมายผมรู้สึกว่าผมไม่ได้ผิดอะไรครับตอนนั้นเพราะผมเล่นอยู่ในบ้านผมไม่ได้ออกไปเล่นข้างนอกอันนี้เป็นความคิดผมนะครับผมก็เลยตอบพ้องใหญว่าถ้าอ้อึดอัดเดี๋ยวปุ้ยจะกลับไปอยู่ที่ใต้ก็ได้ครับน้องเหญก็บอกทําไมต้องกลับไปอยู่ที่ใต้ผมก็บอกอ๋อก็ถ้าอึดอัดกันก็บอกโอเคถ้าพี่คิดดีแล้วพี่พี่ลองคิดดูใหม่ ผมก็บอกไม่ต้องคิดเพราะว่าเดี๋ยวผมกลับไปอยู่ใต้เลยจะได้ได้รู้กันด้วยว่าแต่ละคนต้องการอะไรเผ <c oughs> ื่อว่าเราจะเข้าใจกันมากขึ้น <c oughs> ผมบอกแบบนี้เองแล้วผมก็แยกไปอยู่ที่ใต้ครับแต่ระหว่างที่ผมอยู่ที่ใต้นะครับผมก็มีงานอยู่บ้างนะครับไปอยู่ใต้ไม่ค่อยได้กลับมาปทุมจดแม่แดงโทรไปว่าปุ้ยลูกทําไมปุ้ยไม่ค่อยเข้าบ้านเราเลยปุ้ยมีปัญหาอะไรหรือเปล่าผมบอกผมไม่มีปัญหาไดครับแม่ผมกลับมาปลูกบ้านที่ใต้ผมกลับมาสร้างบ้านที่ใต้ครับแม่ เดี๋ยวผมเส,สร็จธุระเดี๋ยวผมกลับไปแม่แดงก็เข้าใจแบบนี้เพราะว่าผมกับน้องใหญ่จะไม่เอาปัญหาไปให้แม่แดงได้รับผู้ครับแล้วระหว่างที่ผมกลับมาอยู่ใต้ผมก็ส่งคลิปส่งรูปที่ผมปลูกสร้างบ้านที่กําลังสร้างบ้านให้ช่างมาทําบ้านให้น้องใหยด่ดูอัปเดตว่าเนี่ยปุ้ยทําบ้านแล้วนะปุ้ยทําบ้านแล้วนะปุ้ยอาจจะไม่ได้กลับไปอยู่ที่นั่นต่อไปไอ้ก็ต้องดูแลตัวเองดีๆต้องวางแผนชีวิตดีๆต้องดูแลตัวเองดูแลครอบครัวดูแลแม่นะปุ้ยอาจจะไม่ได้กลับไปแล้วปุ้ยก็จะ ปักหลักอยู่ที่ใต้อาจจะปักหลักอยู่ที่ใต้ผมบอกแบบนี้น้องใหญ่เขาก็โอเคครับเพราะว่าเขาก็บอกว่าเออเขาโครพการตัดสินใจของผมถ้าผมต้องการแบบนี้เขาก็ขัดไม่ได้อยู่แล้วทีนี้ก็ตกลงกันว่าถ้าผมจะมีใครน้องลำาไย่ก็จะไม่ปิดโอกาสแต่ขอให้บอกถ้าน้องใหญ่จะมีใครก็ขอให้บอกผมก็เองก็้จะไม่ปิดโอกาสก็ตกลงแยกกันในชีวิตอยู่แบบนี้แต่แค่ตอนนั้นโดไม่ได้มามาเปิดอะไรให้ให้ใครดูนะครับก็แยกกันอยู่ หูภาคใหญ่ระหว่างที่แยกกันก็มีการแซลคุยกันอยู่เรื่อยๆแต่น้อยลงจากที่เราอยู่ด้วยกันเราคุยกันน้อยลงนะในเวลานั้นก็มีการแซลกันตามภาษาคนรักกันคนเคยอยู่ด้วยกันว่าไอ้คงมีคนจีบเยอะหลยเขาก็พี่ก็คงจะคุยกับคนนู้นคนนี้ว่าโอ้ไม่หรอกไม่มีเวลาว่างไอ้ก็เอหนูก็ไม่ยังไม่ได้อยากคุยกับใครเงี้ยก็แซลไปแซลมาอยู่แบบนี้อยู่เรื่อยๆจนวันนึงน้องใหญ่ก็มาพูดจริงจังว่าเออเขาจะคุยกับเนี่ยเนียเนียเนียแต่ตอนนั้นผม ผมก็มองว่าเ,ออเป็นการคุยแบบนะเด็กๆเนะ่คุยคุยกันไม่ไม,ไม,ไม่มีปัญหาอนะไรก็คุยกันไปครับพอผ่านมาสักระยะหนึ่งใช่ไหมครับน้องใหญ่ก็เริ่มโทรมาปรึกษาคุยปรึกษาบ่อยขึ้นว่าเออพี่เนี่ยพี่คิดว่ายังไงเหลือผมก็โอเคก็ลองคุยกันไปก่อนก็ก็ลองคุยกันไปไม่เป็นไรหรอกผมก็บอกแบบนี้นะแต่ก็ให้ระวังหน่อยว่า เขาเข้ามาแบบไหนให้ดูดีๆเพราะว่าไม่รู้เขาเข้ามาเขาต้องการอะไรจากเรานะก็ค่อยๆดูกันไปก็บอกน้องใหญ่ไปแบบนี้จนเขาก็คุยกันผ่านไปผมก็ก็สังเกตมาตลอดก็ก็ติดตามเขามาตลอดเพราะยังหวังดีต่อกันยังเป็นห่วงเป็นใยต่อกันก็จนผ่านไปน้องใหญ่มีปัญหาก็มาปรึกษาผมว่าพี่เนี่ยอยู่แฟนของน้องผู้ชายคนเนี้ เข้ามาแบบเนี้ยแบบเนี้ยแบบเนี้ยผมบอกเอาแล้วไหนเขาบอกว่าเขาเลิกกับแฟนแล้วเขาแยกกับแฟนแล้วเพราะว่าตอนก่อนที่น้องใยจะไปคบกับน้องเนี่ยน้องใยก็บอกหมดว่าผู้ชายพูดมาแบบนี้แบบนี้ก็ผมก็ได้รับรู้มาน้องใยก็บอกหนูก็ไม่รู้ว่าเป็นยังไงหนูไม่รู้แต่อยู่ๆเนี่ยแฟนเขาโผล่มาแบบนี้ผมก็บอกงั้นไอ้โดนหลอกแล้วผมพูดในแบบนี้อันนี้ผมไม่ได้ว่าน้องผู้ชายนะครับดูว่าใครแต่ความรู้สึกผมเพราะว่าพฤติการมันทาให้ผมรู้สึกได้ว่า น้องใหญ่ต้าจะโดนหลอกหรือเปล่าก็ไม่อะไรครับก็ปรึกษากันไปน้องใหญ่ก็เครียดช่วงนั้นเครียดมากก็ปรึกษากันกันบ่อยขึ้นคุยกันบ่อยขึ้นเครียดทีนี้ก็น้องใหญ่ก็บอกว่าพี่เขาเรียกเงินหนูสิบล้านผมตกใจผมบอกแล้วบริษัทรู้ยังนูงคุยกับบริษัทแล้วผมบอกโอ้โหทำไมเรียกทั้งสิบล้านอันนี้มันแปลกๆนะผมบอกอันนี้มันแปลกๆมันผิดปกตินะ ไอ้นะเขาตกใจทําอะไรไม่ถูกผมบอกเออไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวปุ้ยคุยกับบริษัทลองดูผมก็ดูคุยกับบริษัทของน้องใหญ่ก็ปรึกษากันว่าลองนัดมาคุยดูใหม่เพราะว่าทั้งผมทั้งทางบริษัททั้งน้องใหญ่ก็ไม่อยากจะให้มันเป็นปัญหาใช่ไหมครับเพราะว่าคนที่รักน้องใหญ่หรือคนที่รักเราเนี่ยเขาไม่รู้หรอกว่าเราไปเจอข้อมูลจริงไม่จริงมาย,ยังไงแต่ถ้ามีปัญหาคือเราเป็นคนสาธารณะเราก็ต้องโดนตำหนิติเตียนอยู่แล้ว ซึ่งเราก็ไม่อยากให้มันเกิดตรงนี้ใช่ไหมก็อยากให้มันจบก็บริษัทกับน้องใหญ่ก็นัดคุยกับน้องผู้หญิงแต่ผมไม่ได้อยู่ด้วยในเหตุการณ์นะครับเพราะนั้นผมยังอยู่ที่ใต้อยู่ตกลงกันจ่ายเงินสองล้านมีการเซ็นรับเงินเรียบร้อยนะครับมีสัญญาการเซ็นรับเงินสองล้านบาทน้องผู้หญิงเป็นคนรับเงินนะครับก็คิดว่าทุกอย่างจะจบรับปากกันว่าทุกอย่างจะจบหมดทุกอย่างทีนี้น้องใหญ่ก็ไม่ได้ คุยต่อกับน้องผู้ชายเพราะว่าคือคือไม่ไม่ไม่น้องใหญ่เขาไม่อยากคุยแล้วเขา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 ปรัวเขาอะไรเป็นเขาเขารู้แล้วทีนี้เขารู้แล้วว่าเออมันมันไม่ใช่ละทีนี้ผมเขาก็จะให้ทางบริษัทเนี่ยก็จะให้น้องผู้ชายในจุดผมบอกให้หยุดไม่ได้ต้องหักดังเขาด้วยให้เขาทํางานไปต้องให้เขาได้รับผิดชอบในสิ่งที่เขาได้ทําด้วยเพราะว่าเป็นผู้ชายก็ต้องต้องรับผิดชอบในส่วนตรงนี้ ก็ให้เขารับผิดชอบให้เขาได้ทํางานไปได้รับผิดชอบไปก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรกันไม่มีเยื่ไม่ยียอะไรต่อกันผมก็โอเคทีนี้ผมก็ย้ายกลับมาอยู่ปทุมเหมือนเดิมนะครับกลับมาอยู่ปทุมก็ปรับความเข้าใจกันเข้าใจกันได้มากขึ้นนะครับจากสิ่งที่เราเคยมีปัญหาเคยพังพลาดกันมาก็ปรับความเข้าใจกันก็มามีปัญหาจนงานมันเกิดน้องใหญ่ที่ผ่านมาก็มามีปัญหาอีกรอบหนึ่งนะครับก็คือรอบนี้น้องใหญ่ก็เตรียมงงเตรียมงานเหมือนเดิมซื้อเสื้อผ้าให้ผมไม่แม่แดง ใส่ชุดนี้นะแม่ใส่ชุดนี้นะไปเวลานี้นะหนูรอตัดคลิปรอเป่าคลิกตอนนี้นะาจัดที่นี่นะมีพี่ๆที่พี่รู้จักด้วยมีพี่ๆที่พี่ชื่นชอบมาในงานด้วยนะผมก็โอเคครับรับปกเป็นมันเป็นหมอพอถึงเวลาผมให้เพื่อนไปส่งแม่แล้วผมก็ไม่ไปแม่ก็คือแม่แดงคนระับคุณแม่ของน้องเนี่ยผมไม่ไปในงานซึ่งน้องเมียเขาก็ง,งอนแต่ที่ผมไม่ไปในงานมันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับใครเลยนะครับคือผมก่อนหน้านี้เวลาผมก็เป็นแบบนี้มาตลอดอยู่แล้วนะครับ แล้วทีนี้น้องใหญ่เขาก็งอนเขาเขาเอาสะดูพี่ก็ไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลยนี่อันนี้ไงครับอืมก็คุยกันน้อยลงอีกแต่ทีนี้เราอยู่บ้านเดียวกันไม่ได้แยกกันแล้วแต่ยังอยู่บ้านเดียวกันผมก็ไปชดดไปชันอยู่เรื่อยๆว่าถ้าไอ้เข,เข้าบ้านนะปุ้ยก็ไม่เข้าก็ได้นะก,ก็จะไปชดดไปชันอยู่แบบเนี้ยจนถึงขั้นผมถอดแหวนออกแหวนน้องใหญ่ซื้อให้ใส่น้องใหญ่ก็ถามว่าแหวนไปไหนผมตอทิ้งไปแล้วที่เกียตใสนะ่ผมบอกผมก็ตอบไปอ้วนๆแบบเนี้ย ซึ่งมันมันมันเป็นคำพูดที่ไม่แดงไม่หยาบแต่มันทําลายความรู้สึกผมไปชดไปชันด้วยน้องใหย่บอกแล้วเรื่องเราจะเอาไงผมว่าเอาไงก็ได้ก็แล้วแต่ไอ้ก็ถามย้ากันอยู่แบบนี้เรื่อยๆเจอกันนั่งกินข้าวก็ถามอยู่แบบผมผมไม่อะไรก็ก็ไม่อะไรจนเมื่อวันที่ผ่านมาที่น้องเย็ดได้โพสต์อันเนี้ยคือเขาโพสต์เพราะว่าเนี่ยน้อยใจผมก็ทําไม่ชัดเจนไปเลยเอเขาก็โพสต์พอผมมีน้องใยญโพสต์ผมก็โทรไปเคียย์โทรไปเคียยวเออปุ้ยยังไม่ได้อยาก ใหม้มันจบแบบนี้จริงๆนะปุ้ยแค่ไปชดุดเดี๋ยวปุ้ยจะปรับตัวเองป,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 ปุ้ยจะนั่นหลวจนองใหญ่ก็พี่จะให้หนูปรับตรงไหนพี่ก็บอกหนูได้เลยนะหนูก็ยินดีจะปรับแต่พี่ก็บอกหนูพี่อย่านิ่งพี่อย่าเฉยไม่ใช่หนูถามอะไรพี่ก็ไม่ตอบพี่ก็บ่ายเบี่ยงนูน่นนี่นั่นบางทีหนูก็เหนื่อยหนูทํางานหนักอย่างเงี้ยผมก็โอเคครับปุ้ยขอโทษเราก็ขอโทษขอปุอึยกันแต่เราเคลียร์กันพอเราเราเคลียร์กันเราดีกันมันก็มีปัญหาตามประเด็นที่เราเห็นนะครับที่ผมได้ชี้แจงไปก่อนเนะี่ยมันก็ออกมานะครับ ผมกับน้องใหญ่นะครับขอบคุณทุกคนขอบคุณลกทุกๆกําลังใจนะครับที่ให้กําลังใจเราแล้วก็เข้าใจคอมเมนต์เข้าใจคนที่มองอีกด้านหนึ่งมองอีกมุมหนึ่งเราเข้าใจได้ผมกับน้องใหญ่เป็นคนสาธารณะครอบครัวเราเป็นคนสาธารณะทั้งสองคนเรายินดีรับคําชมและคําติเตียนคําตําหนิคําตักเตือนเรายินดีรับไว้หมดนะครับแต่น้องลํใหญ่ไม่ได้ทําผิดต่อผมน้องใหญ่ไม่ได้ทาผ,ผ,ผิดต่อผมเลยนะครับพี่ๆที่เข้าใจผมเห็นใจผม ผมยินดีดีใจมากแต่เขาไม่ได้ทําผิดอะไรต่อผมนะครับผมก็พูดเท่านี้นะครับนี่คือความจริงทั้งหมดนะครับ